Recording in progress.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่คอร์สตะลุยโจทย์โค้งสุดท้ายวิทยาศาสตร์ป .หก เตรียมสอบเข้าม .หนึ่ง นะครับมาที่ในหนังสือ Science Exam นะครับเตรียมสอบเข้าม .หนึ่ง นะครับแนวข้อสอบวิทยาศาสตร์หน้า เก้าสิบสอง ข้อสอบชุดที่สอง ข้อที่ สิบสี่ อันนี้เราจะมาดูเรื่อง หลังฝนตกใหม่ๆน่าจะมีความชื้นสัมพัทธ์เท่าไหร่อันดับแรกนักเรียนต้องมาดูนะครับ <coughs> ความชื้นสัมพัทธ์คืออะไร ความชื้นสัมพัทธ์ก็คือปริมาณไอน้ำที่มีอยู่ในอากาศใช่ไหมครับความชื้นสัมพัทธ์เท่าไหร่นะลูกที่รู้สึกสบายดีอ่ะ
ห้าสิบ
อ่าไม่ใช่ลูก
ยี่สิบ
ไม่ใช่
สิบ
อ่าเราเขียนก่อนว่าความชื้นสัมพัทธ์ที่ ทำให้ ทำให้รู้สึกสบาย ไม่เหนียวเหนอะหนะ รู้สึกสบายดีอ่าสบายสบายสบายกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าเขียนไว้ ความชื้นสัมพัทธ์ที่รู้สึกสบายดีก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตอนนี้คือความชื้นหลังฝนตกใหม่ๆเราจะมาเดากันว่าคือความชื้นประมาณเท่าไหร่ครับ
เองครับน้
อ่ะ <coughs> ความชื้นสัมพัทธ์ ที่รู้สึกสบายดีอ่ะพร้อมนะ กี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดออกเลย หลังฝนตกใหม่ๆความชื้นสัมพัทธ์ <coughs> เป็นไงลูกดีหรือไม่ดี เยอะหรือไม่เยอะหลังฝนตกใหม่ๆข้อที่สิบสี่เยอะหรือไม่เยอะตอบคำถามตรงนี้ต้องเยอะใช่ไหมครับหลังฝนตกใหม่ๆ
เยอะ
<coughs> ความชื้นสัมพัทธ์ต้องเยอะนะครับประมาณเท่าไหร่ครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์โอ้ไอ้น้ำหลังฝนตกใหม่ๆน่าจะเยอะเลยแหละน่าจะมีแล้วไอ้น้ำเยอะมากเพราะหลังฝนตกใหม่ๆก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ข้อสิบสี่ก็เลยตอบข้อสี่แต่เวลาข้อสอบถามว่าความชื้นสัมผัสที่เหมาะในการดำรงชีวิตของเรารู้สึกสบายดีคือกี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นก็คือปริมาณไอน้ำที่มีอยู่ในอากาศแต่หลังฝนตกใหม่ๆนักเรียนเคยเห็นไหมมันชุ่มชื้นหมดเลยใช่ไหมหลังฝนตกใหม่ๆอ่ะไปดูข้อที่สิบห้าครับ เมื่อนำบารอมิเตอร์บารอมิเตอร์เครื่องมือวัดอะไรนะ
ความอร่อย
อ่าขึ้นไปที่ความสูงระดับน้ำทะเลสิบเอ็ดเมตรจำได้ไหมทุกๆความสูงสิบเอ็ดเมตรความดันบรรยากาศจะลดลงเท่าไหร่ลูก ความดันบรรยากาศจะลดลงหนึ่งมิลลิเมตรของประหลอดใช่ไหมครับอ่าทฤษฎีบอกว่าเขียนหน่อยครับทุกๆเท่าไหร่เราเคยทำแล้ววันศุกร์ ทุกๆความ
อืม
สูงสิบเอ็ดเมตรนะครับความดัน ความดันบรรยากาศ
โอ้
ลดลง
จะลดลงเท่าไหร่ลูกจะลด
ลดลงหนึ่ง
ลงแต่ลดลงเท่าไหร่ครับหนึ่งมิลลิเมตร เอ็ม เอ็ม เอช จี มิลลิเมตรของประหลอดใช่ไหมครับนี่คือทฤษฎี <coughs> ดังนั้นข้อสิบห้าตอบข้ออะไรครับ เมื่อความสูงเพิ่มขึ้นอะไรจะลดลงครับตามทฤษฎีเมื่อความสูงเพิ่มขึ้น ความดันอากาศจะเพิ่มหรือลดครับ เมื่อความสูงเพิ่มขึ้นความดันอากาศจะเพิ่มหรือลด ลดไม่ใช่เพิ่มครับตอบข้อไหนมานาสิบห้าครับ
สิบห้าครับ สามห้าสามสิบห้า
ตอบข้อที่สามครับความดันบรรยากาศจะลดลงครับเมื่ออะไรครับเมื่อความสูงเพิ่มขึ้น ต่อไปข้อสิบหกอ่ะ ย้อนกลับแล้วนะครับมะนาวเขาดันบอกความสูงมาทำยังไงครับ
ลืม
ปกติถ้าหาความสูงอ่ะอาจารย์สอนก่อนถ้าหาความสูงหายังไงอ่ะแบ่งครึ่งกันถ้าหาความสูงให้เอาความดันที่เขาบอกมาใช่ไหม
ไปคูณกับสิบเอ็ด
อาจารย์จะอาจารย์ให้เป็น P นะ P คือความอะไรลูกแทนความความดันบรรยากาศ
เอาไปคูณกับสิบเอ็ด
ไม่ใช่ถ้าให้ความดันมาทำยังไงครับเอาความดันที่ให้มาลบเท่าไหร่นะลบความดันที่ระดับน้ำทะเล ลบ P ใช่ไหมครับแล้วก็จะได้คำตอบออกมาคำตอบคือ question mark ถ้าจะหาความสูงทีนี้ หาสูงทำยังไงครับเอา
คูณเหรอ
question mark ที่ได้นี่ไปคูณกับอะไรไปคูณกับสิบเอ็ดก็จะได้ ความสูงออกมาหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมครับแต่ข้อนี้ดันบอกอะไรมาครับ บอกความสูงครับบอกความสูงมาทำยังไงครับคิดย้อนกลับสิเอาความสูงไปทำอะไรเอาสองไม่มีบวกลูกมีแต่คูณกับหารเอาสองพันหกร้อย
หาร บวก
สองพันห้าร้อย หกสิบสามเมตรเนี่ยไปหารอะไรครับ
สิบเอ็ดได้เท่ากับสองสามสาม
หารด้วยสิบเอ็ดได้เท่าไหร่
สองร้อยสามสาม
สองร้อยสามสิบสามจากนั้นเอาไปทำอะไรครับ อ่า หารนี้เราได้อะไรมานี่คือความดันนะ หารมาเราจะได้เป็น เอ็ม เอ็ม เอส จี เอาไปทำอะไรครับมันย้อนกลับกัน
เอาไปคูณเอาไปหาร
เอาไปทำอะไรครับก็เหมือนเดิมเทียบมาตรฐานเดิมก็คือความดันที่ระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบ
เจ็ดร้อยหกสิบเอาไปลบกับอะไรลบตัวเลขที่เราหารมาเมื่อกี้
ลบกับสองสามสาม
หาไปลบออกจากสองสามสามได้เท่าไหร่ครับ
สองสามเจ็ดห้าห้าห้าสองเจ็ด
อ่าได้ห้าสองเจ็ด อะไรลูก
มิลลิเมตร
หน่วยเป็นอะไร เอ็ม เอ็ม
เอ็มจี
เอสจี มิลลิเมตรประหลอด ได้แล้วครับคำตอบข้อสิบหกตอบข้อหนึ่งใช่ไหมครับ จำไว้นะอันนี้มันมันทวนกันในสิ่งที่อาจารย์อภัยสอนปกติเขาจะบอกเป็นความดันมาใช่ไหมครับแล้วเอาไปลบเจ็ดร้อยหกสิบแล้วก็ไปคูณกับสิบเอ็ดใช่ไหมเราจะได้ความสูงอันนี้คือฝั่งนี้คือ หาสูงแต่อันนี้หาอะไร หา P หาความดันครับ P คือ pressure ความดันบรรยากาศนะครับต่อไปข้อที่สิบเจ็ดครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าใดเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ดูรู้ได้อย่างไรผู้ดิสแทน now รู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นพลังงานกลลูกดูจากอะไรลูกใครตอบได้เปิดไมค์ตอบหน่อยดูจากอะไรมันมีอะไรครับเราถึงจะรู้ว่าเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ถ้าเสียบแล้วมันหมุนหรือมันมีอะไรครับบางทีเราไม่รู้ว่ามันหมุนอยู่ข้างใน
มี มีเสียง
มีมอเตอร์ ถ้ามีมอเตอร์นี่เดาไว้ก่อนว่ามันเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลอันไหนบ้างครับ
เครื่องดูดฝุ่น
เครื่องซักผ้ามีมอเตอร์ไหมมี
เครื่องดูดฝุ่น
เครื่องปรับอากาศมีไหมมีเครื่องปั่นผลไม้มีไหมมี
ฝุ่น ดูดฝุ่น
เครื่องปั่นผ้าแห้งมีไหมมีเครื่องปั่นผลไม้ใช่หมดเลยเครื่องดูดฝุ่นก็ใช่ครับ อันไหนครับตอบข้อไหนที่มันใช่ทั้งหมดเลยสิบเจ็ดตอบหมายเลขสองแต่อย่าลืมนะตัวที่อาจารย์ขีดเส้นใต้นะมีมอเตอร์หมดเลยนะครับโอเค
สอง
เครื่องซักผ้าเคยเห็นมันหมุนไหมหมุนใช่ไหมครับก็แสดงว่ามันเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล กลจะหมุนหมุนนะครับ
คนหมุนคนหมุน
อ่ากลหมุนต่อไป ข้อที่สิบแปด ดูโจทย์โคตรยาวเป็นสถานการณ์เป็นแนวข้อสอบเรียนจุฬาภรณ์ครับ เด็กชายหม่องจำได้ไหมครับเขาดังมากของประเทศไทยครับสมัยนั้นจะไหมเขาพับเครื่องบินเครื่องบินกระดาษตามแบบของไกลเดอร์นะครับโดยใช้กระดาษอาร์ตมันสองหน้าให้มีมุมยกปีกขนาดต่างๆกันคือ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ขนาดละสิบอันอ่าเขาทำขนาดละสิบอันเนาะในการทดลองยิงเครื่องบินกระดาษแต่ละอันด้วยเครื่องยิงที่ประดิษฐ์ขึ้นในแนวขนาน กับพื้นในห้องที่มีลมรบกวนน้อยที่สุดอ่าเขาจะทำให้เป็นห้องที่มีลมรบกวนน้อยที่สุดสังเกตและบันทึกระยะเวลาอ่า ใครบินได้นานสุดใช่ไหมลูกเครื่องบินกระดาษลอยอยู่ในอากาศหน่วยเป็นวินาทีนะนับเป็นวินาที การกระจัด อ่า ในแนวราบโดยวัดระยะจากจุดยิง ถึงจุดที่เครื่องบิน ลงสู่พื้นเป็นเซนติเมตร และวัดมุมที่เครื่องบินบินบินเบนออกไป จากแนวที่ยิงดัง เป็นองศาดังตารางที่เขาสรุปดังนี้นะนักเรียนดูครับระยะเวลา อันนี้วัดไม่ได้เพราะอะไรมันน่าจะตกเร็วใช่ไหมครับดูซิใครใช้เวลานานที่สุดลูก
สี่สิบห้า
ปีกมุมกี่องศา
สี่
สี่สิบห้าใช้เวลาเท่าไหร่หนึ่งนาทีสี่สิบสามวินาทีใช่ไหมครับอ่าเราดูไว้นะจับตาไว้ที่สี่สิบห้า
ห้า ถ้ามันรอดนานนะคะ
อ่าทีนี้องศาที่มัน เปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็จากพื้นเนาะ สิบสองจุดสาม นะครับตามมาด้วยมุมที่เท่าไหร่ลูก หนึ่งจุดเท่าไหร่ ตามมาด้วยหนึ่งจุด อันนี้เท่ากันเนาะแต่ไปดู การกระจัด การกระจัด จุดเริ่มต้นเป็นจุดสุดท้าย อันนี้เจ็ดสิบเก้า อันนี้ ขอโทษเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดแปดห้า การกระจัดจากจุดที่โยนใช่ไหมครับจากจุดที่ยิงขึ้นอันนี้แปด ร้อยห้าสิบแปดจุดเก้านะครับแต่หกสิบเนี้ยองศาที่มันเปลี่ยนไป วัดไม่ได้ <coughs> อ่ะ เลือกครับ <coughs> มาหาข้อสรุปมะนาว เลือกอะไรครับ มองควรสรุปการทดลองนี้ว่าอย่างไร ข้อหนึ่งบอกว่าการใช้กระดาษอันมันสองหน้าพับตาม แบบของไกลเดอร์เนี่ยจะได้เครื่องบิน กระดาษแบบที่ทำให้ร่อนไปได้ระยะไกลที่สุดและสามารถลอยตัวในอากาศได้นานที่สุดอันนี้สรุปค่อนข้างมั่วครับ อืม เรารู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่ตรงตามการทดลองนะครับ ตัวแปรต้นคืออะไรอ่ะเรามาช่วยกันดูตัวแปรต้นก่อน
ตัวแปรต้นก็คือองศา
independent อะไรลูก independent variable มาช่วยอาจารย์อภัยหาตัวแปรต้นก่อน ตัวแปรต้นคือสิ่งที่เขาต้องการศึกษาคืออะไรลูก มุมอะไรลูก อะไรมันต่างกันดูในตารางสินี่มุมอะไรครับดูง่ายไหมนี่มันต่างกันใช่ไหมลูก อ่าเขียนเลยตัวแปรต้นคือ
วงแย้
มุมยกของปีก อ่า มุมยกของปีกเครื่องบิน อาจารย์เขียนแค่นี้นะส่วนตัวแปรตามล่ะตัดอินออกเหลือคำว่าอะไร d pen d เอาอาจารย์ลืมเขียนเดนอ่ะอันนี้ขอเขียนใหม่นะลูก independent อันนี้ d dependent variable อ่ะเรามาช่วยกันตัวแปรตามตัวแปรตามคืออะไรลูก คือผลที่เกิดจากตัวแปรต้นใช่ไหมคืออะไรครับ วัดระยะเวลา อ่ะก็คืออะไรลูกระยะเวลาที่อะไรลูกที่เครื่องบิน กระดาษ ลอยอยู่ที่ไหนครับ
งง
อ่าลอยในอากาศ เนี่ยอาจารย์พาวิเคราะห์แล้วนะอ่ะเลือกข้อไหนดีครับคำตอบ เครื่องบินที่ทำมุมเท่าไหร่ลูก
สี่สิบห้า
เครื่องบินที่ทำมุมเจ็ดสิบห้าองศา ลอยอยู่ในอากาศได้นานเป็นที่สองรองจากอะไรลูกสี่สิบห้าถูกไหม
โอ
อ่าดูรูปสิอ่าครูดูตามรูปที่เขาดูตารางถูกและสามารถร่อนได้ระยะทางไกลที่สุดคือเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าเท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าเซนติเมตรดังนั้นไม่ต้องไปไกลเลยครับเรามองเห็นคำตอบแล้วคือข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่สามนะครับตอบข้อที่สามโอเคนะครับ ดูต่อครับข้อที่สิบเก้า ดูข้อที่สิบเก้า อ่ะ มะนาวข้อใดไม่ใช่แหล่งกำเนิดของพลังงานความร้อนอันนี้ง่ายนิดเดียวอะไรไม่ใช่ครับดวงอาทิตย์ร่างกายมนุษย์ท่อนซุงร่างกายมนุษย์เอาความร้อนมาจากอะไรลูกนาวเขียนก่อนระบบอะไรครับ
ระบบ
เมตาบอลิซึมการเผาผลาญเขียนครับเมตาบอลิซึมเขียนให้ครูก่อนครับเราเรียกว่ากระบวนการเผาผลาญในร่างกายเมตาบอลิซึมนะครับ ข้อที่สิบเก้าท่อนซุงทาสีดำซากปลาตายที่กำลังเน่าอันนี้ก็จะมี ปลาตายที่กำลังเน่ามันก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่ไปย่อยใช่ไหมครับกระบวนการย่อยก็จะเกิดพลังงานความร้อนออกมาตัวที่ไม่ใช่คืออะไรท่อนซุงทาสีดำ <coughs> นะครับท่อนซุงทาสีดำ โอเคครับข้อที่ยี่สิบลูก จากข้อมูลที่กำหนดให้บริเวณ A มีความหนาแน่นของอากาศเท่านี้ B มีความหนาแน่นอากาศเท่านี้ C มีความหนาแน่นอากาศเท่านี้ข้อใดระบุลักษณะทั้งสามบริเวณได้ถูกต้องข้อที่ยี่สิบครับ คือที่ระดับน้ำทะเลเนี่ยก็คือที่ระดับน้ำทะเลหรือศูนย์กิโลเมตรเนาะถ้าระดับน้ำทะเลอันนั้นเรียนเขียนไว้หน่อยครับ อาจารย์เขียนตรงนี้นะ ที่ระดับที่ระดับน้ำทะเลเราจะเท่ากับเรียกว่าศูนย์กิโลเมตรเนี่ยครับ ที่ระดับน้ำทะเลศูนย์กิโลเมตรจากคือศูนย์กิโลเมตรจาก ระดับน้ำทะเล โอเคนะครับ หรือบริเวณที่ราบทั่วๆไปความหนาแน่นของอากาศเนี่ยนะครับ ความหนาแน่นของอากาศจะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสองสาม ที่ราบนะ หนึ่งจุดสองสาม บริเวณที่สูงเหนือจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปความหนาแน่นของอากาศจะลดลงอ่ะสรุปก่อนลูกก่อนที่เราจะมาคำตอบเราต้องรู้ว่าบริเวณมะนาวเขียนก่อนลูกบริเวณที่ สูงจาก ระดับ น้ำ
ทะเล
ทะเลขึ้นไป อะไรอากาศจะเป็นไงลูก
ตาม
อากาศจะเราพูดถึงความหนาแน่นอากาศจะมี ความ หนาแน่นเป็นไงลูก
มอง
ความหนาแน่น
น้อย
ลดลงลูกอากาศจะมีความหนาแน่นลดลงนะครับอากาศจะมีความหนาแน่นลดลงโอเคนะครับดังนั้นข้อไหนถูกลูก ถ้าพื้นราบนะอ่าเอาพื้นราบก่อนพื้นราบทั่วๆไป พื้นราบเนี่ยความหนาแน่นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองสาม หนึ่งจุดสองสาม อ่ากิโลเมตร อ่า หนึ่งจุดสองสาม กิโลเมตรต่อ ตารางเมตรนะครับโอเคนะครับ อ่ะเราดูตรงนี้นะครับที่บริเวณที่สูงขึ้นไปเท่าไหร่จากระดับน้ำทะเลอากาศก็จะความหนาแน่นก็จะลดลงอ่ะมะนาวตอบข้อไหนครับเลือกครับ อันนี้พื้นราบนะทั่วๆไป ยิ่งสูงขึ้นไปดูครับอันไหนน่าจะสูงสุดครับ ถ้าต่ำอ่า
เอ สี่
ยี่สิบตอบข้อ สี่ เอ คือพื้นราบใช่ไหมใกล้เคียง หนึ่งจุดสาม ใช่ไหม ใครนะอยู่สูงที่สุดเลยความหนาแน่นน้อยคือบริเวณ B B คือภูเขาอะไรลูกภูเขาสูงส่วน C เป็นบริเวณน้ำใต้ทะเลลึกลงไปความหนาแน่นก็ยิ่งมากดังนั้นข้อที่ยี่สิบเราจึงตอบข้อที่สี่นะครับโอเคนะครับ อ่ะข้อสุดท้ายลูก <coughs> ข้อที่ยี่สิบเอ็ด เมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่งบนพื้นลื่นด้วยขนาดแรงและทิศทางดังภาพ <coughs> หลักการหามีอย่างนี้ลูก ถ้าทิศเดียวกันทำอะไรกันลูก ทิศเดียวกัน
คูณ
บวกกันลูกอ่าถ้าไปทิศทางตรงกันข้ามล่ะ
ลบ
ถ้าทิศทางตรงกันข้าม
ลบกัน
อ่าก็ลบออกนะครับ โอเคนะก็ลบออกอ่ะเด็กดูนะครับถ้าทิศเดียวกันเราจะจับบวกกันอ่ะหาแรงลัพธ์สิลูก แรงลัพธ์ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะอันแรกภาพแรกลองดูสิลูก อันนี้ไปเดียวกันใช่ไหมห้าสองอันนี้เป็นเท่าไหร่ เจ็ดใช่ไหมลูก ใช่ไหมเจ็ดมาทางนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้แปดแรงลัพธ์เหลือเท่าไหร่เขียนซิกมา F ซิก มา F อ่ะก็เท่ากับหนึ่งถูกไหม
F F G
แปดลบเจ็ดใช่ไหมมันไปตรงกันข้ามมันต้องจับมาลบ อ่ะซิกมา F รูปนี้ล่ะ summation เราจับบวกกันก่อนถ้าไปด้วยถ้าไปด้วยกันจับบวกกันหกบวกสองเป็นเท่าไหร่
หกบวกสองเป็นแปด
แปด โอเคอันนี้ล่ะ ห้าบวกสามก็เป็นแปดอันนี้มันไปทิศทางเดียวกันหมดเลยจับบวกกันเลยแปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่ลูก
สิบหก
สิบหกเพราะมันไปทิศทางเดียวกันสิบหกนิวตันรูปที่สาม ฝั่งนี้เท่าไหร่ลูกเจ็ดฝั่งนี้เท่าไหร่เจ็ดแต่ไปคนละทิศทางจึงจับมาทำอะไรลบกันดังนั้น summation หรือ sigma F เท่ากับอะไรลูกเจ็ดลบเจ็ดเหลืออะไร ศูนย์เพราะมันไปคนละทิศทางใช่ไหมครับภาพสุดท้ายเหรอลูก อ่าอันนี้เอาแรงลัพธ์ให้เสร็จก่อนมันไปคนละทิศทางนักเรียนเอาอันนี้ลบกันก่อนก็ได้ห้าลบสามเหลือเท่าไหร่ ห้าลบสองขอโทษเหลือสามแต่ทิศไปทางไหนสามทิศมาทางตามแรงที่มากกว่านะยึดตามแรงมากกว่าอันนี้เหรอลูก สี่ลบเจ็ดเออสี่ลบสามเหลือหนึ่งแต่ว่ายึดตาม เลขสี่นะลูกก็คือหนึ่งโอเคไหมดังนั้นจับลบกันครับอ่าจับลบกันออกอันนี้เหลือห้าลบสี่เออห้าลบหนึ่งใช่ไหมลูกเอ้ยขอโทษอันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้สาม
สามลบหนึ่งเหลือสอง
สามลบหนึ่งดังนั้นซิกมา F เท่ากับเท่าไหร่ลูกสองนิวตัน อ่ะมาดูคำตอบทีนี้ตอบอะไรดีครับ ข้อสุดท้ายได้ข้อสุดท้าย อ่ะเลือก ครูดีได้เท่าไหร่ลูก แพนข้อไหนลูก ตอบอะไรลูกนักเรียนออนไลน์ได้อะไรลูก
สี่ครับ
อ่ามะนาวตอบข้อ
ไม่ได้ไม่ได้ สี่ครับ
ยี่สิบเอ็ดตอบข้อสี่ ภาพที่สี่ไหนภาพที่สี่ ได้สองใช่ไหมอ่าถูกต้อง และเคลื่อนที่ไปทางไหน ไปทางตามทางที่มีมากกว่านะลูกนะ ไปทางไหนครับ เขาถามว่าอะไร ไม่ถูกต้อง โอเคไหมทำไมถึงตอบข้อสี่จริงๆมันได้สองถูกแล้วแต่มันบอกว่าไปทางขวา ครูถามหน่อยแรงไหนมากสุดแรงสามมันไปทางซ้ายใช่ไหมแต่แรงหนึ่งเนี่ยมันได้หนึ่งเนี่ยมันไปทางขวาเวลาทิศทางของแรงต้องไปตามอะไรลูกตามทางตามแรงที่มีค่ามากกว่าข้อนี้ผิดเพราะว่ามันผิดตรงทิศทางครับแต่ตัวเลขถูกแล้วนะครับจริงแล้วถ้าจะแก้ให้ถูกต้องไปทางอะไร ซ้ายใช่ไหมครับก็เลยตอบข้อที่ สี่นะครับ <coughs> อ่าโอเค สำหรับพรุ่งนี้นะครับฝากนักเรียนที่ทุกๆคนนะครับทั้งออนไลน์และเรียนสดนะลูกไปทำโจทย์ที่เหลือมาลูกข้อยี่สิบสองไปจนถึงทำให้ได้เยอะที่สุดมันมีทั้งหมดห้าสิบข้ออ่าอาจารย์อภัยให้การบ้านไปทำถึงข้อที่ห้าสิบนะลูกลองไปทำโจทย์มาข้อที่ยี่สิบสองถึงห้าสิบเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงเรามาเจอกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขออนุญาตเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ
ครับอ่าเรียนเรียนนะครับ
ได้ครับ